ครับท่านผู้ชมครับวันนี้พร้อมพันธ์ทีวีมาที่โรงเรียนนครพนมวิทยาคมอีกครั้งหนึ่งครับมาบ่อยเพราะว่ากิจกรรมไม่เคยซ้ำครับวันนี้มาเพื่อ คือในฐานะหนึ่งก็เป็นคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนนครพนมวิทยาคมครับและที่สำคัญครับมาให้กำลังใจครูบาอาจารย์และเด็กนักเรียนครับในการที่ทางคณะกรรมการประเมิน โรงเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทานครับเขามาประเมินที่นี่และผมไม่เคยเห็นอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่เช้านะครับมีแขกทยอยมาเรื่อยๆครับผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายกเหล่ากาชาดตลอดถึงผู้บังคับการจังหวัดทหารบก นครพนมของเรานะครับ แล้วก็ผู้การตำรวจและใครต่อใครเยอะแยะมากมายจริงๆครับผมไม่เคยเห็นอย่างนี้แม้กระทั่งวงการพระท่าน
จากตัวแทนนักเรียนโรงเรียนนครพนมวิทยาคมนะคะด้วยภาษาถิ่นก็คือภาษาแสกแสกเป็นชนเผ่าหนึ่งใน10ของชนเผ่าจังหวัดนครพนมค่ะซึ่งจะมีการใช้ภาษาที่แตกต่างจากภาษาถิ่นอย่างมากเลยนะคะ
พระราชสิริวัฒน์นะครับนี่ท่านก็มาเป็นประธาน ในการที่ จะต้อนรับคณะกรรมการในครั้งนี้ครับครูบาอาจารย์ผมมีความรู้สึกว่าเขามีความพร้อมมากๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมการประเมิน เพื่อรับรางวัลโรงเรียนพระราชทานของโรงเรียนนครพนมวิทยาคมของทางท่านผู้การอนันต์สุวรรณหงษ์ครับ
และก็เพื่อการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เราจะมีตัวแทนนักเรียนกล่าวต้อนรับในภาษาต่างๆดังนี้ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คืองานสำคัญของโรงเรียนนครพนมวิทยาคมครับที่ได้ส่งเข้าประกวดเพื่อประเมินรับรางวัลโรงเรียนพระราชทานครับซึ่งในขณะนี้คณะกรรมการ ชุดใหญ่นะครับมาทำการประกวดซึ่งครั้งแรกนะครับมาถึงตรงนี้ก็ทางโรงเรียนนครพนมวิทยาคมก็จัดให้มีการสวนสนามของนักศึกษาวิชาฐานทั้งหญิงและชายนะครับ รวมถึงเนตรนารีด้วย ครับท่านผู้ชมครับเข้มแข็งมากเลยทีเดียวสำหรับนักศึกษาวิชาฐานของโรงเรียนนครพนมวิทยาคมซึ่งนำโดย ท่านผู้อำนวยการอนันต์สุวรรณหงษ์ครับ และประธานคณะกรรมการวันนี้ได้แก่ทางท่านประหยัดไขแสงนะครับซึ่ง ทางคณะนี้ก็จะเป็นตัวแทนของภาคนะครับมาทำการประเมินโรงเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทาน
ในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านประธาน
เรียน
ครับหลังจากนั้นครับทางท่านประหยัดไขแสงได้พบปะนักเรียนและครูอาจารย์ที่มารอต้อนรับ
ตลอดทั้ง ลูกเสือ
เพื่อรับการประเมินในวันนี้
เนตรนารีตลอดทั้งนักเรียนที่กำลังศึกษาวิชาทหาร เอาวันนี้ ผมและคณะ รู้สึกยินดี ที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยม โรงเรียน ในวันนี้ สิ่งที่เราได้พบได้เห็น นับตั้งแต่ ก้าวแรกที่ย่างเข้ามา จะเห็นได้ว่า โรงเรียนของเรานั้น มี ความเป็น ระเบียบวินัยนะครับ ได้อย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะสถานที่แห่งนี้นะครับ สักครู่นี้คณะของเราก็ได้มีโอกาสนะครับกราบไหว้ พระพุทธรูปประจำโรงเรียนนะครับทำให้ รู้สึกว่า อันนี้เรา ได้รับ ความ ร่มเย็นเป็นสุขนะครับรู้สึกอบอุ่นใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เห็น ความ เมตตาอารีครับโดยเฉพาะ จาก ท่านคณะ คุณครูบุคลากรโรงเรียนนะครับที่ ให้ความเป็นพี่เป็นน้อง ของโรงเรียนแห่งนี้ ได้ในโอกาสต่อไป วันนี้นะครับก็คงจะขออนุญาตนะครับพบปะพูดคุยกับลูกหลานโดยเฉพาะนักเรียนนะครับที่ถือว่า กำลังเป็นต้นแบบในเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆ
ครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีไกด์มัคคุเทศก์ของเรานะครับแนะนำคณะกรรมการตลอดเลยครับถือว่าเยี่ยม ลูกหลานโรงเรียนนครพนมวิทยาคม และตามแบบฉบับของนครพนมครับท่านผู้ชมครับทางคณะกรรมการได้ชมการรำนกยูงที่สวยงาม ของโรงเรียนนครพนมวิทยาคมนะครับซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนครพนมเท่านั้น ที่ครั้งหนึ่งครั้งเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จ ประพาสภาคอีสานและมาประทับแรมที่จังหวัดนครพนมของเราในปี 2498 นะครับ บรรดาพี่น้องพระสงฆ์นิกรชาวนครพนมก็ใช้ลำหางนกยูง ฟ้อนถวาย ต่อหน้าพระพักตร์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็ถือว่าวันนี้เรายังรักษาเอกลักษณ์ตรงนี้ไว้ได้ แล้วก็เป็นการลำต้อนรับคณะกรรมการประเมินโรงเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทานครับ และในขณะเดียวกันก็มีบรรดาผู้ปกครองนักเรียนนะครับมาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยทีเดียว และที่บริเวณหน้าห้องประชุมในแห่งนี้นะครับท่าน ผู้ในการอนันต์สวนหงส์ก็เตรียมพระธาตุเจ็ดพระธาตุประจำวันเกิดนะครับมาเพื่อเป็น สิริมงคลด้วยครับ และที่นครพนมวิทยาคมเรามี ครูต่างชาติคือสอนภาษาอังกฤษด้วยนะที่เห็นในภาพนะฮะ
เจ้าคณะจังหวัดนครพนม และพระครูโพธิกิจวิมล เจ้าอาวาสวัดโพสีเจ้าคณะตำบลในเมือง
ครับท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นบรรยากาศในการต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินเพื่อรับรางวัลพระราชทานที่ยิ่งใหญ่มากครับ เพราะว่านี่คือความพร้อมของ โรงเรียนนครพนมวิทยาคมครับดูส่วนราชการสิครับนี่มาครบเลยฮะ ที่เห็นอยู่เป็นหัวหน้าส่วนราชการระดับแถวหน้าเลยครับท่านผู้บริการโรงพยาบาลนครพนม ท่านพัฒนาการจังหวัด ท่านปภจังหวัดอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ทางเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมนะฮะ วันนี้สมาชิกเหล่ากาชาดมานะฮะ
ค่ะลำดับต่อไปเป็นการรับชมการแสดงจากนักเรียนโรงเรียนนครพนมวิทยาคมนะคะ โดยวงอังกะลุงของโรงเรียนนครพนมวิทยาคมได้รับ
ครับท่านผู้ชมครับนอกจากจะมีหัวหน้าส่วนราชการแล้วยังมีกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ที่เป็นผู้ปกครองเด็กๆมาให้กำลังใจในวันนี้ด้วยนะฮะ นี่คือบรรดาเหล่าผู้ปกครองของนักเรียนนะครับวันนี้ก็มาเสียสละหนึ่งวันครับเพื่อที่จะ ให้กำลังใจคณะครูอาจารย์แล้วก็ลูกหลานของตัวเองที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนนครพนมวิทยาคมครับ
เรียนที่จะไปเข้าแข่งขันในระดับชาติด้วยนะคะขอขอบพระคุณค่ะ ค่ะสำหรับในชุดการแสดงต่อไปนะคะ เป็นการแสดงรีวิวประกอบเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุดจาก
และการแสดงแต่ละชุดของโรงเรียนนครพนมวิทยาคมนั้นยิ่งใหญ่ครับท่านผู้ชมครับล้วนแต่คว้ารางวัลระดับอินเตอร์มาแล้วทั้งสิ้นนี่คือนพวครับนครพนมวิทยาคม
อุปถัมภ์ค้ำชูศาสนา พระมหากรุณาสนพระทัย หลอมหัวใจให้อยู่รู้พึ่งพา
และที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นครพนมท่านอดิศักดิ์เทพอาจท่านนายกเหล่ากาชาดท่าน จุริรัตน์เทพอาจนะฮะพร้อมด้วยท่านเพื่อสาวคณะสาร นครพนมของเราท่านสัญญาจิราออน แล้วก็ทางท่านผู้บังคับการจังหวัดทหารบกนครพนมท่านพลตรีสนธยาศรีเจริญท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนครพนมท่าน สมชายวิทย์ดำรงครับ มาร่วมในพิธีด้วยครับรวมไปถึงอดีตสส ชาวลิตเวสุดที่ท้ายสุดก็คือทางท่าน นายกนิวัฒน์ท่านนิวัฒน์เจียอุเรียบุญญาครับนายกเทศมนตรี เทศบาลเมืองนครพนมครับ แล้วก็มีหัวหน้าส่วนราชการอื่นที่เห็นอยู่ในภาพคือทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนมครับท่าน ประภาส วีรพลครับ และที่เห็นในเวลานี้ก็คือท่านอดีตสส หญิงครับท่าน มณพรเจริญศรี
ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หา ไม้พดุง ยุติธรรม อันสดใส
เรียกว่าทุกสิ่งที่เตรียมเอาไว้เนี่ยครับอลังการเลยครับท่านผู้ชมครับนี่คือบริเวณห้องประชุม ของโรงเรียนนครพนมวิทยาคมนะครับในการเตรียมต้อนรับเพื่อประเมินรับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ของโรงเรียนนครพนมวิทยาคมครับ
โรงเรียนนครพนมวิทยาคม ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นผู้ประเมินโรงเรียนเรา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า โรงเรียนของเราจะได้รับความเมตตาจากท่านคณะกรรมการ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูง ไว้ณโอกาสนี้
เรื่องของเรล่าเนี่ยนะครับทางโรงเรียนนครพนมวิทยาคมก็ไม่แพ้ใครหรอกครับนี่ก็คว้ารางวัลหลายรางวัลเหมือนกันนะ
ลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์ท่านเจ้าคุณพระราชสิริวัฒน์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา ขอกราบนิมนต์ค่ะ
เจริญพร ท่านประธานคณะกรรมการ ประเมินสถานศึกษา เพื่อเข้ารับพระราชทาน วันนี้ โดยพระเดชพระคุณพระเทพวรมุนีเจ้าคณะจังหวัดนครพนม และเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม ได้มอบหมาย ให้อาตมาภาพพระราชสิริวัฒน์ รองเจ้าคณะจังหวัดนครพนมปฏิบัติการแทน และก็ในนาม ที่อาตมาภาพเป็นคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนนครพนมวิทยาคมแห่งนี้ ขอต้อนซึ้งใจ ที่ โรงเรียนแห่งนี้ ตลอดถึง ข้าราชการพ่อค้าประชาชน ในจังหวัดนครพนมได้มีโอกาส ได้ต้อนรับคณะกรรมการที่มาประเมิน ในส่วน ของคณะสงฆ์ ที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนแห่งนี้ ตามที่ท่านทั้งหลายได้รับทราบมาว่า บ้าน วัด โรงเรียน ทั้งสามสถาบันนี้ ได้เชื่อมโยงถึงกันโดยตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทำให้ นักเรียนนักศึกษา ที่ได้เข้ามา ในสถานที่แห่งนี้ ได้เจริญ ในส่วนเกี่ยวข้องกับชุมชน ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าบุญแจกข้าวบุญตาย ยามตายก็ไปเล่น ดนตรีพื้นเมืองระนาดฆ้องวง ยามแต่งงานก็ไปเล่นโปงลาง ฟ้อนรำ สร้างความบันเทิงให้แก่ชุมชน โดยไม่ได้คิดมูลค่าอะไร ในส่วนของวัด โรงเรียนแห่งนี้เป็นตัวแทน ฟ้อนรำหางนกยูงเพื่อถวายองค์พระธาตุพนม
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากนั้นครับทางท่านอดิศักดิ์เทพมานผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมของเราครับ ได้กล่าวต้อนรับคณะกรรมการที่มา
สำรวจว่าเป็นจังหวัดที่มีความสุขที่สุดในประเทศไทยปี 2ปีซ้อน
ประเมินเพื่อให้คะแนนในการรับรางวัลโรงเรียนพระราชทานในครั้งนี้ครับ
โรงเรียนนครพนมวิทยาคมแห่งนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดนครพนม นอกจากการเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำจังหวัดที่มีชื่อเสียง ผู้ปกครอง ต่างก็พยายามที่จะให้บุตรหลาน เข้ามาศึกษาต่อในโรงเรียนแห่งนี้ผมขออนุญาตเรียนว่าเป็นวันหนึ่งที่ผมย้ายมาแล้วมีคนพร้อมหน้าพร้อมตาผู้บริหารจังหวัดครบนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนครพนมท่านสัญญาศิลาอ่อน ท่านพลตรีสนธยาศรีเจริญท่านผู้บังคับการจังหวัดทหารบกนครพนม ท่านก็เป็นผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยประจำพื้นที่จังหวัดนะครับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนครพนมท่านสมชายฤทธิ์ดำรงนะครับ ท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับแล้วก็มาพร้อมกันนะครับ ท่านอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านสสชวลิตวิทยาสุด ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม แล้วก็ยังมีอดีตสสนะครับท่านมณพรเจริญศรีท่านประธานชมรม ทุกชมรมนะครับทั้งแม่บ้านทหารบกแม่บ้านตำรวจท่านพลตำรวจตรีธนพลบริบูรณ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม ท่านนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ โรงเรียนแห่งนี้ในเขตเทศบาลท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับ ท่าน นายแพทย์ประภาสบุญพล อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนแห่งนี้ท่านก็มาด้วยนะครับเป็นผู้ที่ขอที่ดินสร้างโรงเรียนแห่งนี้ พวกเราอยากจะมา เป็นกำลังใจ ให้กับท่านผอ.อนันต์สุวรรณหงษ์นะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงาน ในฐานะที่เป็นหุ้นส่วนการพัฒนาจังหวัดนครพนมด้วยกันนะครับวันนี้เราต่างก็มายืนยันว่าจังหวัดนครพนมนะครับเป็นจังหวัดที่มีความฮักแพง เหมือนพี่เหมือนน้องมาร่วมกันที่จะปฏิรูปนะครับจังหวัดนครพนมแล้วก็ร่วมมือกับทุกหน่วยงานในการที่จะพัฒนา จังหวัดแห่งนี้โดยเฉพาะ จังหวัดนครพนมกำลัง ก้าวไปสู่เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพกำลังจะเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ เราจำเป็นต้องมีกิจกรรมหลายกิจกรรมที่ต้องร่วมมือกันครับจังหวัดนครพนมเรามีความพร้อมเพรียงในการที่จะดำเนินงานแล้วก็เหมาะสมที่จะเป็นโรงเรียนพระราชทานประจำปีการศึกษา 2557 ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
นายสุเทพ อติวรรณกุล ประธานกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนนครพนมวิทยาคม ขอต้อนรับท่านประธานคณะกรรมการ ประเมินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทานและคณะที่สอง การบริหารหลักสูตรและการวิชางาน สภาพแวดล้อมที่สวยงาม สะอาดร่มรื่น ปลอดภัย จนได้รับรางวัลสิ่งแวดล้อมดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมเขต 22
รับรางวัลพระราชทานแขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางนพรเจริญศรีในฐานะตัวแทนศิษย์เก่าโรงเรียนนครพนมวิทยาคมอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมขอถือโอกาสกล่าวต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาทุกท่านเข้าสู่เมืองจังหวัดนครพนมเมืองที่มีความสุขและก็เป็นเมืองสงบริมฝั่งโขง จากที่หลายๆท่านได้กล่าวถึงความเป็นเมืองชายแดนถือโอกาสกราบขอบคุณคุณครูทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะที่คุณครูได้จัดโครงการแบบนี้หลังเลิกเรียนคุณครูทุกคนก็จะไม่มีโอกาสได้กลับบ้านไปหาครอบครัวเพราะก็จะต้องลงไปถามเด็กนักเรียนเยี่ยมเยียนผู้ปกครองเพราะคุณครูได้เสียสละเวลาแทนที่คุณครูจะต้องกลับบ้านไปหุงหาอาหารไปดูแลครอบครัว แต่ตลอดระยะเวลาที่พ่อแม่ผู้ปกครองได้ไว้วางใจให้บุตรหลานเข้าสู่โรงเรียนนครพนมวิทยาคมเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนั่นก็เพราะความไว้วางใจและความเชื่อมั่นว่าแห่งนี้จะสามารถผลิตลูกหลานไปสู่รั้วของมหาวิทยาลัยได้อย่างมีคุณภาพสู่จังหวัดมาถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาถึงการเมืองระดับชาติสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะ